สวัสดีครับ สวัสดีลูกเพจและก็ลูกค้าที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้มาพบกับคลิปพิเศษอีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับสาระศาตร์พลอย EP ที่6 EP นี้นะครับก็มาเหมือนเดิมครับสำหรับพลอยที่น่าสนใจแล้วก็หายากนะฮะมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนนะครับวันนี้เกมได้เลือกพลอยที่น่าสนใจชนิดหนึ่งมานะครับก็คือในตัวของ Tanzanite นั่นเองนะฮะหลายท่านอาจจะรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักมีแน่นอนนะครับสำหรับ Tanzanite คืออะไรนะฮะเดี๋ยววันนี้จะอธิบายนะครับค่อนข้างจะละเอียดนะฮะให้ทุกท่านได้เข้าใจและรู้จักพลอยชนิดนี้มากขึ้นนะครับ Tanzanite นะครับคือ1อัญมณีนะครับที่อยู่ในตระกูล zoisite นะครับมีความสวยความคล้ายเนี่ยเหมือนกับตัวไพลินมากๆนะครับแต่จะมีลักษณะเด่นและแตกต่างกันอยู่หลายจุดเลยนะฮะอย่างแรกเลยก็คือนะครับตัว Tanzanite เนี่ยจะแสดงค่าสีแฝดเนี่ยออกมาได้ชัดเจนมากกว่าแต่ก็มีค่าหักเหดัชนีของแสงหรือว่าค่าความถ่วงจำเพาะต่ำกว่าไพลินนะฮะแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสี top ของตัว Tanzanite เนี่ยเรียกได้ว่าสวยเทียบเท่ากับตัวไพลินเลยทีเดียวนะครับจากการศึกษามาเนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีการการันตีแล้วว่า Tanzanite สามารถพบได้แค่ที่เดียวในโลกเท่านั้นนะครับก็คือบริเวณแถบเทือกเขาเมลาลินีนะครับของประเทศแทนซาเนียนั่นเองนะฮะตัวพลอยชนิดนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะไม่ได้เรียกว่า Tanzanite เลยนะครับคือจะเรียกว่าเป็น blue zoisite เรียกว่าเป็นแร่ตระกูล zoisite สีน้ำเงินนั่นเองนะครับแต่ที่มาเป็นที่รู้จักคำว่าเป็น Tanzanite นั่นก็คือได้มีบริษัทนะครับได้ผูกการค้านะครับเป็นเครื่องหมายการค้าแบบถูกต้องนะครับและได้ตั้งชื่อตัว Blue Zoisite เนี่ยเป็นตัวของ Tanzanite เพื่อยกระดับการค้าและเป็นการโปรโมทพลอยชนิดใหม่นะครับในการโปรโมทแบรนด์จิวเวลรี่ของตัว Tiffany & Co นั่นเองนะครับซึ่งในการโปรโมทนี้นะฮะทำให้นะครับเป็นที่รู้จักพลอยชนิดนี้มากขึ้นอย่างรวดเร็วและเป็นที่นิยมอย่างมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูในข้อแตกต่างและความสวยของตัว Tanzanite ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับลักษณะเด่นหนึ่งของตัว Tanzanite นะครับก็อย่างที่บอกนะฮะเป็นพลอยที่มีคุณสมบัติและมีเสน่ห์มากๆเลยนะฮะอย่างแรกเลยก็คือเวลาเราเอาพลอย Tanzanite เนี่ยไปอยู่ใต้แสงกลางแจ้งหรือว่าแสงอาทิตย์เนี่ยนะฮะตัว Tanzanite เนี่ยจะมีสีหนึ่งที่เป็นสีเฉพาะของเขาคือเรียกว่า Viridis Blue นะครับนั่นเป็นเนื้อม่วงที่อมอยู่ในเนื้อน้ำเงินเนี่ยจะแสดงสีออกมาซึ่งลักษณะสวยงามมากถ้าเราไปอยู่ในภายใต้แสงไฟหรือว่าแสงเทียนเนี่ยนะฮะเขาจะแสดงอีกสีหนึ่งออกมาคือเป็นสีอมส้มนะครับหรือว่าสีแดงเบอร์กันดีนั่นเองด้วยลักษณะตัวนี้นะครับเป็นลักษณะเด่นหนึ่งนะฮะที่ทำให้พลอยตัวนี้ดูโดดเด่นกว่าพลอยชนิดอื่นๆนะครับและลักษณะนี้นะครับทำให้เขาเรียกพลอยชนิดว่า trichroic color หรือว่า trichroic stone นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นลักษณะนะครับพลอย3สีในเนื้อเดียวกันนะครับซึ่งจะมีนะฮะลักษณะแตกต่างจากมุมมองมาจากหลายทิศทางหรือว่า ในการดูจากหลาย ๆ มิตินะครับ ซึ่งพลอยชนิดนี้จะมี 3 สีก็คือสีม่วงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับประกอบด้วยสีแดงเบอร์กันดี หรือว่าอมส้มนั่นเองนะครับ ถ้าพูดทั้งหมดทั้งมวลแล้วพลอยชนิดนี้มีจุดเด่นและมีเสน่ห์มาก ๆ เลยทีเดียวนะฮะ และเมื่อพูดถึงนะครับความนิยมในตลาดนะฮะในตลาดของการเล่น Tanzanite เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ในตลาดบ้านเราหรือว่าที่อื่นนะครับจะนิยมเลือกเล่น Tanzanite เนี่ยนะครับในตัวสีที่มีน้ำเงินนะครับอมม่วงเล็กน้อย แต่เนื้อต้องใสสะอาดปราศจากมลทินนะฮะและเท่าที่รู้กันนะครับตัว Tanzanite นะครับจะจัดอยู่ในตระกูลพลอยเนื้ออ่อนนะครับซึ่งไม่สามารถผ่านกระบวนการเผาหรือโดนความร้อนสูงๆได้ แต่จะมีการเพิ่มคุณภาพในตัวสีโดยการใช้การอบหรือหุงพลอยนั่นเองนะครับด้วยธรรมชาติของตัว Tanzanite อยู่แล้ว สีเขาก็สวยสดงดงามอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับปรุงคุณภาพแต่อย่างใดเว้นแต่แค่เฉพาะบางเม็ดเท่านั้นนะฮะมีใครหลายคนในที่นี้รู้จักหนังเรื่องไททานิกบ้างไหมครับ จะมีอยู่ฉากฉากหนึ่งนะครับตัวนางเอกของเรื่องไททานิกนะครับหรือว่าตัวโรสนั่นเองนะฮะได้ใส่สร้อยคอเส้นหนึ่งไว้นะครับสร้อยเส้นนั้นแหละครับก็คือ The Heart of Ocean นะครับก็คือตัวสร้อยของ Tanzanite นั่นเอง ซึ่งหลายท่านเข้าใจผิดกันมาตลอดว่าตัวนั้นคือ The Hope Blue หรือว่าตัว Blue Diamond เม็ดใหญ่ทรงหัวใจนะฮะซึ่งจริงๆแล้วนะครับตัวเจมส์คาเมรอนนะครับก็ได้มาประกาศให้ทุกคนทราบนะครับนี่คือหนึ่งในแผนการโปรโมทนะฮะตัวของ Tanzanite นะครับก็เลือกใช้ในตามจินตนาการนะครับไม่ได้ใช้ตัวเพชรแท้แต่อย่างใด แต่ถ้าเราได้ดูความสวยงามในตัวของ Tanzanite สี London Blue เม็ดนี้แล้วนะฮะก็บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับใครที่ยังไม่ดูลอง search ดูได้เลยนะฮะเนื่องจากในการตลาดแล้วนะครับตัว Tanzanite ราคาถูกกว่าตัวไพลิน และที่สำคัญสีสวยเทียบเท่ากับตัวไพลินได้เลยนะครับส่งท้ายนี้นะฮะคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวเหมือนคลิปอื่นๆนะครับแต่เราจะมาพูดวิธีการเก็บดูแลรักษาตัว Tanzanite ก่อนแล้วกัน เนื่องจากตัว Tanzanite นะครับก็ไม่ถึงว่าเป็นพลอยที่เปราะมากนะครับความแข็งอยู่ประมาณ 6.5 หรือ 7 โมสเกลนะฮะใกล้เคียงกับตัวมรกตนะครับฉะนั้นตัวนี้นะครับก็สามารถทำความสะอาดโดยวิธีง่ายๆเลยครับใช้น้ำอุ่นเช็ดๆถูๆก็เรียบร้อยสะอาดเหมือนเดิมแต่ไม่แนะนำใช้วิธีล้างแบบเครื่องอัลตราโซนิกเท่านั้นเองถ้าจะเป็นต้องทำความสะอาดตัวเรือนจริงๆนะครับก็อาจจะแกะเม็ดออกมาแล้วตัวเรือนไปทำความสะอาดแยกกันนะฮะทางนี้อาจจะให้ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าทางร้านที่เราซื้อมาเป็นคนรับผิดชอบดูแลให้นะครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะอาจจะขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับแต่ก็ตั้งใจข้อมูลที่สำคัญมานำเสนอให้ทุกคนนะฮะวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ในคลิปหน้า แล้วมาดูกันว่าสาระศาตร์พลอย EP ต่อไปจะเป็นงานชนิดไหนเป็นพลอยแบบไหน เจอกันได้ใหม่ครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ